แย้มแจ่มใส
เออจะให้ทำยังไงจะให้ร้องไห้บอก
บ่
เออ
เออร้องไห้ตัวเมารถ
เออเอา
ก็ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วได้กลับบ้านไปหาลูกหลานเนาะย่าเนาะ โอ้ย
เท่าใดแผ่นสิบกว่าบ้าง
กินกับข้าวนะบ่
เออ
สิบยี่สิบบ่
เล
ฮะ
โก
ไป
้
เอาไปไว้ที่เลย
น้ำมนต์ให้แล้วบอกให้แล้วให้แล้ว
บ่ทางเทิง
ให้ให้กับให้ข้าวแล้วบอก
จะไปหนหัวนะมันมันยกของลงนี่นะ
ให้ไปหยอกหมาเนี่ยเหรอ
บ่จะมาหาหยอกถ้าอยากหยอกคือไม่ต้องไป
<laughs> มีข้อแม่อีกเอาละแม่เจ้า
อยากหยอกอะไปยังหยัง
แบบจังได้
วางไหนมืด มืดวางไหน
ไปฟ้าเนาะ
วางบน
ว่าเสือยกยกยกไอ้นั่นไปแผ่นหลังเสียไปแล้วคนนึงดิ ยกกระเบื้องอ่ะ
บอกมันเจ็บหลังเลยบอก
อืมลุกไม่ขึ้นเลยฮะ
เออ
มันไปเฮ็ดอีท่าใดแล้ว
มา
มัน
พลาดท่า
สี่คน
มันนอนอยู่นั่นเลย
บอก
เออคลิปเคิร์ฟไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ได้ลุกออกมาทำอะไรเลยดิ
มันเจ็บหลังมันนะ
สี่คนสี่คน
ไม่ออกมาเลย
มันพลิกตรงนั้น
โอ้มันพลิกเลย
จะไปเทน้ำบ่
มันยกกระเบื้อง ลูกเสือ
อีลุงเสือบ่เอาแล้วเมื่อยแห้งแล้ว
มานี่ออกมานี่แล้ว
เขาก็เสือก็ทำงานทำงาน
เมื่อยแห้งแล้วเราว่าตากแดดเบิดมือแล้ว
ตากแดด
มันค่ำแล้วเนาะสิมืดแล้ว
โอ้ ย อันนั้นก็อยากมีเพื่อนเล่นเออ
พอดีคุยคุย
เอาแผ่นละสี่คนแล้วอย่าเอาอันนั้นแล้วก็
เออแผ่นสี่คน
อ่ะ
เออ
ก็หลายคนนะเฮานะก็
ไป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 ลองดูสี่คน
ไปยืนทางนี้เฮาก็
หาคนก็ได้
ก็ คอยเฮ็ดไปเนาะก็จะ
โอ้ยหนักไหมนี่
คอยเอ็ดคอยอันนี้ไปให้เอ็ดอันนั้นให้แล้วนอนเลยบ่มันคือ
อืมหลังแบบไม่ไหวเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ธรรมดา
ถ้าไปฉีดยาแล้วนะ ถ้ามีฉีดยาไม่ดีแล้วมันเจ็บ
เสือเสือเสือพาไป
ตามไป
อืม โคนโคนโคน
อืมอืมตื่นเต้น
อยากมีเพื่อนเล่น เอาเฮาเฮากระดิ่งแน่
โคน โคน
อยากมีเพื่อนอยากมีลูก
เพิ่นอยากหยอกได้หัน
ใช่ใช่ใช่
เออบักมีเธอบักหลงมันทำไมเออเอามันบางเลย
พูดในเฮือนหนู
เอาพี่ปล่อยมันเอาดินแม่
โอ้หนักแท้
มีติ่งเลยเป็นบ่
คือโอ้ยกระบะ
มันบ่ได้หนักปานนั้นเลยเดี๋ยวนี้อู้ยมันทาซื่อดอก
กระบะก็เปิดออกมาได้เนาะ
มันเบากว่ากระเบื้องไงอีก
ทำเปิดกระบะได้มันใช่อยู่
มันเบากว่ากระเบื้องที่ยกมือเท่านี่อีก
ระวังเซียนต่ำเด้อ
เออ มันมีเสียงต่ำ
แม่นหั่นแหละ
จะเอาขาไปหักแล้วกันแล้วมันเสี่ยงจะต่ำ
อ่ะอ่ะอย่างนี้อย่างนี้โอ้ยยุง
โอ้เสียงเลยเสียง
มันไม่ใช่เสียงต่ำแล้วยุงมันแต่ง อ่ะไปไปเออสี่คนได้อยู่ ไป
แล้วใครจะรับล่ะ
เอาเออ
ไปมืดคือไปรับบนเจ้าอะมืด
บ่เกี่ยวได้
อ้าว
เอาไปทำนะ
เฮ็ดเพ้อเว่ออยู่บ้านนี้เอ้า
โอ้ย
มีอย่างนั้นด้วยเหรอวะ
บ่เกี่ยวได้บ่เกี่ยวได้บัดนี้แล้วแต่แล้ว
มา แล้วใครอยู่ข้าง
เอ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกไปก่อนยกไปก่อน
บนล่ะ เออ
อย่าเพิ่งเนี่ยยกไปก่อน้
โอ ยเนาะเดี๋ยวให้ให้ลูกเสือไปดึงเดี๋ยวให้ลูกเสือไปดึง
ยกไปก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกไปก่อนใหม่
อย่าได้อย่าไปอย่าได้อย่าไป
แล้วก็ต้องถือขึ้นมาเอาแบบนี้ หาคนเจ้าหลังบ้านนี่
จะรอดเหรอ
เอาคนสูงคนสูง
คนสูงขึ้นก่อน
คนสูงยกยกขึ้นเลยคนสูง
ก็ต้องขึ้นบันไดแล้วบ่ขึ้นบันไดมันก็บ่ถึงแหละ
เออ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 เอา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 อย่าเพิ่งมองอย่าเพิ่งลงเออส่งวิธีนี้แหละ เออตูดไปเลยนั่น
โอ้เส้นต่ำเฮ้ย
คือบ่ขึ้นไป
ไม่ได้เชื่อถุงมือเส้นต่ำมือ
คือบ่ขึ้นไปเทิงอีกผู้หนึงจ้ะ
ระวังระวังปล่อยก็บริใส่มาคือกัน
เจ้าก็ทำทาว่ามันบ่มีเสียนมันเรียบเรียบเลย
เออเอา
มันก็จะบ่มีเสียน
แต่แม่มืดขึ้นไปยกซอยเราทางเทิงอะนะ
เอามึงมาทำทานแล้วมึงมาดูมึงดูอ่ะว่าไม่เสียแล้วมึงเลิกนะ
นั่นนั่นเพิ่นมาฮอดนี่เพิ่นเว้าใหญ่ได้บาดนี่ยารอบหน้าสิบ่ให้ไปนำยาเว้าใหญ่
เฟ่ดูมืดมันไม่ช่วยสวยกเลยเฟ่
กูก็บ่ได้เอาขากล้องมา
ขับรถมาเลยซื้อ
เจ้าบ่เบิ่งตอนเขายกขึ้นรถ
ไว้ข้างนอก บ่
นั่นแหละบ่เบิ่งตอนเขายกขึ้นรถ
ไว้ข้างนอกนี่บ่
โอ้ยนะผู้ชายหามเป็นคนนะเขายกขึ้น
บ่กูไปเอาขากล้องก่อนนะ
ข่อยก็บ่ได้ยกคือกันเขายกขึ้นให้
ขาเก็บขากล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย่างบ่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็นเย็น
มามามา
ที่แรกก็ว่าเจ้าหนาก็ยังอยู่เมื่อแพงก็เลยบอกเอา
โอ้กระเบื้องไปเหยียบมันแห้งมันมันแห้งบ่ เอิญ
เดี๋ยว
เอาไป เอาดึงดึงใครอยู่ข้างบนใครอยู่ข้างบนดาด้าดาด้าดาด้า
เออเออทับคอกันละบาดดิ
ไม่ดาด้าดึงไปดึงให้ลุงเสือ
เอาเลยไปรถ
เออ
ค่อยๆก็มือสุดตัวนี้คำสั้น
คนคนสั้น
เอาบาดดิ
คนสั้น
คนสั้น
มึงเห็นนะเหรอ
จะขยกไปแล้วนะ
ยกเอาไปทั้งพื้นบ่
เอาดันเอา
มือเอากันนี่มือเนาะ เอาแน่เลยเนาะ
ว่างในแหละบนมีประสาท
แต่ฝนตก ตาฝนไม่ได้ได้หนิเนาะ
มืดมึงก็ขึ้นไปดึงซอยลาวอยู่เทิงที่แหละ
เดี๋ยว คอยสูบยาจงจะเขากล่องของพระเจ้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็แอวไปปานบักเสือเราบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
จะเขากล่องพระเจ้า
ฝากไว้ก่อน
ถ้าไม่มีเข้ามาเรียน
เอา
โอ้ยเหม็นขี้เต่า
เหม็นของไผล่ะ
เป็นเขามาก
แต่ว่าค่อยใช้มันไม่ไม่ได้เหม็นอะไรบางบาง
อ่าดาด้าดันไปดาด้าอยู่ข้างบนดันดันให้ลุงเสือ
เหม็นของเจ้าของอยู่บ่
ใช่ที่ค่อยใช้อะไรนะโคโล
เอาหัว
ตะกี้น่ะเหม็นยังไม่เหม็นเต้าแต่มันเหม็นเหือ
โอ้
นี่ทำแบบนี้สิ
โอ้ยเหม็นขี้เตายาชี ปาดเป็นขี้เตา
โอ้บ่ได้บ่ได้เหม็นได้กันอันนี้พอแห้งแล้วกันใส่
หยอกเล่นไม่ได้เหม็นใครหรอกหยอกเล่นเฉย
เฉพาะนางอยู่ในรถนะมันอย่างว่าเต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 ่า
ไปเบิดมือสิ ครับสุภาพเดี๋ยวซื้อไม่ได้เนาะ
เรียกแม่แม่แม่อยู่
เออ
มันคุยอ้อแอเล่นอยู่หั่นล่ะย่ามันแซ่ซุ่มแซ่ยกจนแล้วบุญ
เอ
เออไปย่าเด้อ
อ
มันอันนั้นเด้มันมีไอ้ดู
สัญญาอยู่ว่ามันหัวดีน่ะ
เออ
มันมีไอ้ดูสวก็แล้วแต่มึงล่ะ
ไม่มันมีคลิปอยู่ มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่
เออเออเออ
เจ้าจะว่าไงนะเจ้ามาหอดพื้นที่เรา
มึงมึงมึงให้ดู กูก็มึงไม่ต้องมาเอ็ด
เออ
มามาสูบ
เอ อคุณน่าคุณเราคุณน่ะคุณมาหอดคุณ
เอา
เอาเอามึงก็ได้มา
เอาปะดาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ตามันแข็งแรง
เออเจ้าเจ้า
อย่างนี้เออ
บ่ต้องยกแม่นะเขาจะดึงกันไปเอง
ก็ดัน
เพิ่นมาฮอดทีเพิ่นแล้วเพิ่นเว้าใหญ่ให้ได้บาด
เอาเว้าใหญ่แล้ว
กูน่า ว่าตอนมันจะไปนะเสียงอ้อยๆอ้อยๆอยู่
มันก็มาบีบคอมึงตอนไปนะ
มันคือผู้ช้า
อืม
มันเบาๆได้นี่
เออมันนี่มันเบาๆได้
มันก็ยังใหม่เนี่ยบ่เอือน
รับรู้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตาย จักเราส่องเพนหรือ
คนคนนี้ไปยาชีเราปล่อยให้เขาให้เขา
ต้องยาทะลักประดาไปแล้วนะ นี่ยาทะลักประดานะอะไรมาเลยนั้น ก็เป็นแต่ละตัวเลยแอนถ่ายลงมา
เรายังเอาน้ำเจ้า
แต่ว่าเสียมดีได้
ไปซื้ออะไรกาแฟ
เสื้อนั่นไปยกกระเบื้องซ้อมซองแอลไปแล้วค่ะวะ
ไปแล้วไปเอาน่ะ
นอนเบิดมือบาด
แอลบ่ได้ใส่งาน
เพื่อนนี่หาตอนนี้ท้องตอนไปแล้วเอาน่ะ
แอลบ่เคยใส่งานจักเทื่อ
เออไม่ได้บริหารเอวอะเนาะ
เออ
มันก็เลยโดนอะไรนี่โดนร่อยไปแล้ว
มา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 
ก็ด่ามาเนี่ย
เอวไม่ค่อยได้ใช้งานหรอวะ
อย่างนั้นละ สักจักปีแล้วมันไม่ได้บริหาร้แอลนะ
โอ ไม่ได้ใช้งานกี่ปีแล้วเสือนี่
มันเป็นเจ้าปีกว่า
เออ
ภาษาปฏิชมพู่ภาษาว่า
แล้ว ตลอดชีวิตแล้วมัน
เออ
ว่ามันอันสีอันบักกี้
สี่เพนเลยสรุปแล้วนะ
สีน้ำสีน้ำตาลเข้ม
ว้าย
มันดอกมันดอกเป็นสีสีชมพู
ไปปฏิทิรับของกับป้าแตน
มาได้เขาเย็บเท่าใด ก็ก็
เดี๋ยวมาซอยบ่
โอ้โห เมื่อกี้ไปเอาผ้าน้ำมนต์บอกเอาออกไปด้วยเอาออกไปด้วย
ก็ก็ <laughs>
ไม่แน่หรอบอก
มันอันนั้นบ่
มันกัด
มันกัดแขน
มันเป็นทุกตัวเลยนะ
เข้าไปมันกัดมันกัดแขนกัดขา
มันเก็บ
มันกัดอยากเล่นมันอยากเล่น
เข้าไปมันเก็บ
มันก็บ่ห่อมาแล้วมัน
โอ้ยโอ้ยแต่มันกูแล้ว
มันกัดมันกัด
โอ้ แล้วก็แบบ
ทำไมพวกเรานี่เก่งใช่ไหม
เช็ดผนังกูแล้ว
โอ้เพื่อนกันป่านนี่
เนาะทำไมพวกเรานี่เก่ง
ตบเกลือนบ่มือมันแม่นบ่กัน
เออ
ใกล้เคียงสุดแล้วนี่นะ
มา
ย่าปล่อยให้เขาให้เขาย่าปล่อย
แม่
สองสี่หกแปด
ใส่แล้วใส่แล้วห้าแผ่นทั้งหมดเลยกี่แผ่น
เหลืออีกแปดแผ่น แปด
เปิดไป
พี่แปดยก
ท่าแน่ เงินที่บอก
ฮัลโหล
โอ้ตัว
ไอ้
เอาเงินเท่าเขา
ทางอ่ะ หาทางทางหลีกเลี่ยง
ส่งได้อีก
ไอ้มาถือ
ระบาดไม่ยังระบาด ใช้ตั้งแต่ที่มันถูกบ่เดี๋ยวมันเป็นแน่อยู่วะมันนัก
มึงก็ขอบริมาใส่
ต้องใส่มองเรื่องโทรศัพท์
อุ้ยทำไมเราเก่งแท้อยู่สามคน
เออระดับสร้างเห็นแล้ว เจ้าก็ได้
เออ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 
เอายาที่จะไปใส่บาดนี่
เอาเอารับไปแม่ดันไปแม่โอ้โห
เจ้าก็ยังยกอยู่เนาะวางลงอะนะ
โอ้ยเสเลย
วางลง
ตาสวดเลยแม่แอน
โอ้
ตาสวดเลย
สวด โอ้โห
กระเบื้องบ่พ่อบอกอีก
เอาพากันปล่อยเลย
พ่ออีกบอกเก็บใส่เพจลงมาแรงข้าวหรือเปล่า
ทำไมเอา
เดี๋ยวมองนี่แค่มองนี่ก็สิ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมแล้วไม่มีจอด
กล้องกว่าละกอง
หนูโทรหา
แมน
ใช่หรอกมั้ง
ย่า ย่าไม่รับสายหนู
กล้องนึงก็หกแผ่น
แน
ไปว่าค่อย
หนึ่งเนาะ
่เขาว่าจะมาจะกกอกอยู่ยี่สิบกว่าแผ่น
พ่อกระสอบไปเอสอยู่แต่ร้านนะจังใดน่ะโทรได้แล้ววันนี้น่ะ บ่
เดี๋ยว
กามากกับพ่อ
เขาเพิ่มสปีดให้เขา
คณะมาพอดีเลยเนาะเอ็น
เพิ่มสปีกให้เหรอ
เมื่อบ่อยเอามา
เพิ่มสปีดให้
ฮัลโหล
เอาเบิง
ไป
เออ
มันละพอดีเลย
ไป ดึง
แล้วเขาจะบอกย่าบอกว่าให้อัปเดตบ่อยๆใช่ไหม
โอ้ เฮ้ยเก็บของมันก็ไอ้กระเบื้องผนังไงตัวน่ะ
อะไรนะ reset แปลว่าอะไร reset ก็ไม่รู้
เงื่อนแม่
มา
อัปเดต
อัปเดตแล้วก็อะไรนะ
ใช่รีบ
เพิ่ม speed ให้
รี reset reset
reset เขาว่านะ
นี่รีบ
เออ
มันบาง
เอ็นบีเป็นนะเขาบอกโอ้
รีบมันนี่
เออ restart เลย
มันจะพอดีแพ้มันความยากพอดีแล้วภาษา
เอาเราปล่อยดาด้าดาด้าเธอเธอต้องจับส่งเขาไม่ใช่ปล่อยให้เรา
แค่ไม่ต้องตัดเลยนะเพราะว่ามันพอดีเป็นอะไรถ้าเหมือน
ไม่ใช่เธอยกอย่างนี้ดันให้เขาไง
ไอ้ตัว ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องหน่อยๆยาวๆน่ะที่ไว้หนาเงื่อนนะแม่น่ะ
โอ้เอามาเอามา ใจเย็นนะใจเย็นนะ เอาไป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 เลยนะเย็บไปพูดไปพูดมันเลยนะเย็บ
บุญรอด มันก็พอดีเลยน่ะเพราะว่า มันหลากหลายสีหลบไปเลยมันแค่นี้แหละยาก
ตัดแขงอีแมน
มันแห้งไหลกัดแข็งกันนะฮะ
แต่มันปูแล้วแต่เรื่องมันเข็นมันไป
มันนักไปเลย
เข้าไปในความงาม อันนี้ความ
ร้อย
โอ้เอียมมาได้นี่ แรกเขาก็บ่มืด
ดูทางมานอนแล้ว
แป้ผนังเขาก็ไล่สดทำความสะอาดพื้นเลยแหละ
ฮะฮะ
เออแบบนั้นแหละยกดัน
เออ
สวเขาจะไปนอนน่ะเด้
ประดาดิเขามันมองมองหัวจะตลอดจะได้จะ
เอาหัวดันซอย
เอาหัวดันซอย แต่เขาค้นปูนเขายังเอาใส่หัว
ป้า ป้า
ได้เปรียบหมู่เนาะ
ให้ห่วงไงแล้วอยู่บนไดข้างบนเห็นแกหลบตลอดไง
แค่สูงไง
ปดาเราได้เปรียบหมู่แล้วเราสูงกว่าหมู่เอ้ย
มาได้ไปเอาออกได้ไหมน่ะ
บ่แม่น บ่แม่นหมู่ได้เปรียบแล้วได้เปรียบ
ได้
มันเหมือนไม้ดิบแต่มันหนักมากเลยนะ
หัวแบบนี้ครับ
เออแล้วมันอัด
หัวก็ดิบหมดแล้ว
เหมือนน้ำ
แต่ใส่หัวอีกแบบนึงอะบ่คือเด้
เหมือนน้ำมีน้ำน้ำเป็นปูน
ก็มัน
อ้าวเรากินตมแล้วเธอ บางม่วนนะว่ามาหนาวแล้วปิดแอร์แล้วกันทำไปแล้วฮ้อนแล้วทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะลูกมามันหนาวหนูแล้วปิดแอร์แบบว้า
หมามันไม่หนาวหรอก
บางม่วนแล้วห้องก็จนฮ้อน ปิดแอร์มามาหนาว
หนึ่งสอง
ถ้าว่าห้องคือฮ้อนเนี่ยว่าพี่เปิดแอร์บ่ว่าหันไปจะปิดแอร์มาแล้ว
มีแต่มันจะหายใจไม่ออกขนมันเต็มตัวขนาดนี้
มาทางนี้
แน่นค่ะวะ
นี่ไอตัวนี้นี่มันหอบทั้งวัน
แบงค์ร้อยต้องใส่ไง
เฮ้ยมืออื่นแล้วก็ใส่ง่ายเลยเนาะไปมือฮื้อไหมล่ะไปมืออื่นมือฮื้อ มือฮื้อมือฮื้อ
เหลืออีกเหลืออีกสามแผ่นใกล้แล้วใกล้แล้ว
มือใส่ผนังมือแรงมันกินนั่งไหลทดเข่า
ป่า แต่ว่าผู้ใดเมื่อมื้อนี่
ถุงมือถุงมือแงะ
เมื่อก่อนขออีก
เหี้ย
มาแม่นนั่นผู้รับเหมามืดบ่ต้องจ่ายงานมันเด้
เออ ไป
จะถอดไฟหรอบ่
นี่อามาเห็นอย่าง
ตั้งไฟทางใต้พอหรอ
เหยียบ เหยียบนะ
ที่นั่นเบิดเด็ก
เหลือสอง
หาแผ่น
อีกสองแผ่น
บอกมาสินะ
ผ่าแผ่นผมได้ลูกเลย
อ่ะตาหน้าดึง
หนึ่งสอง
ยางไปให้เขาโอเค
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ดูก้อนเมฆนั้นเหมือนคนเลยตุ๊กตาเลยเนาะ
เอาเด้อ แต่แสดงอุบาทฝ่ายเอ้ย
มันบอกเหนื่อยไหมเพื่อนๆ เอาดึงหน่อยไม่มีแรง
จะหายจะหายเป็น
โปรดอย่าถาม ว่าฉัน
ว่าเหนื่อยไหม
เดี๋ยวเพิ่งร้อยเขามารอรับก่อนที่โอ
โอ้โห
ไม่เห็นของกันแล้ว
เออมาแล้วไป
วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน เออเอาไป
ได้แผ่นป่ะเนี่ยได้แผ่นสองแผ่นแล้ว
แผ่นเดียว
จ้างก็จะตีราคามือนึงก็ตีเก้าพันเนาะ
เหลือแผ่นเดียว
ใกล้แล้วใกล้ความหวังแล้ว
ลดให้อยู่สิ ลดพิเศษให้อยู่
ความหวังเริ่มเป็นจริงแล้วนะยกนะนะ
เอาถือไปเขาเจ้าอยู่ไหน
เก้าพันกับคนแรกก็จังดีใจ
เออ เขาไม่ต้องยก
นั่นใจเขารับแล้วไม่ต้อง
อ่ะสบายแล้วตอนนี้
นะแฟนสุดท้ายแล้วแฟน
เอา
เล็ก
สุดท้ายแล้ว
หาแล้วสุดท้ายแล้ว
เล็กพร้อมเลยนะเล็กพร้อมเลย
เล็กกับโอ้กันยัง เล็กกับมันหนักเถอะเด้อ
เล็กเป็นอย่างดอกไว้ตลาดได้
เล็กเสียลงใส่
เอาเล็กให้ให้มือยกเด้อเล็ก
เล็กก็ลงไล่ก๋วยเตี๋ยว
แบกนี่แหละไป
มาแล้วแผ่นสุดท้ายแล้ว
แบกแบกตั้งแต่นี่แหละไป
แล้ว
เอาเออเอา
จานเบาอะไร
เอา
เหนื่อย
เอา
เอายาชีไปใส่ละ
นี่ไงอ่ะสี่ปี
อ๋อกูปวดเห็นดิไม่อัดบัง
เราเตี๋ยก็มู
ไม่อัดบังเลย
เออเอ๊
เล็กความเด้อเล็กความ
เย่จังได้เล็ก
โอ้เล็กไม่ได้
เลย
ไปไทย
โอ้ย
ไม่มีแรงยกแล้วหมดแรงข้าวเหนียว
เด็กเอาไปแล้วก๋วยเตี๋ยวไปแล้วไปเจาะข้าวลง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้จบคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ห้านา
ห้านาท
เย้
ทีนะคะ
ี
ขอบคุณค่ะ
เอามันห้านาทีจริงหรือเปล่า
ปิดให้น้ำแน่
สิบนาทีก็ดีนะคะ
หาใจ
โอ้โห
เออย่าปิดให้น้ำแน่
ไปไปไปเอาวัวเข้าคอก
เออลงโลด
ปิดปิดปิด
เร็วเร็ว
เหลือทำเหนือพ่อ
นี่ฮะ
วัวเข้าคอกวัวเข้าคอก
พลังสว
มาไปร่อยมาก
ยิ้มปุ้ย